อยู่อยู่ทุกคน นี่ทุกคนแต้มแรก ตัวนี้กัดเป็นไอ้ นี่ลุงแจ็คนะ เอากราบสบายดีท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง BM Fishing อีกแล้วนะ คือบางคนแบบหมู่ๆใน YouTube ใน TikTok หยังก็บ่ฮู้ว่าข้อยชื่อหยัง ชื่อ บี เอ็ม เลยบ่หรือว่าชื่อแนวใดมันเอิ้นยากเนาะชื่อยาวมื้อนี้ก็สิมาเฉลยว่าชื่อข้อยชื่อใหม่เนาะหรือว่าคันน้องๆใน TikTok เขาจะเอิ้นอ้ายใหม่อ้ายใหม่นะ แต่ว่าอันหมู่ในเฟซนี่ก็บ่ฮู้เนาะวันนี้อันไผ คอมเมนต์ก็เอิ้นหน้าใหม่ก็ได้เนาะเอิ้นอ้ายใหม่เอิ้นหยังก็ได้เนาะเอิ้น บี เอ็ม หยังก็ได้เนาะ มื้อนี้ก็เอามาอันนั่นเนาะ เอามา ตึกป่าว่าสิไปแถวนาแต่ว่าสิแวะตีหนองเสื่อมก่อนเพราะว่า บอกตรงว่าอยู่อั่น แถวข้อยอยู่นี่นะ มันสิหาหมายนาหมายคลองนะมันมีน้อย บ่อนหลักๆก็มีบ่อนนี้เนาะ บ่อนอื่นน่ะไปมาจอกมาแจ๊กนะมันบ่ค่อยได้โตบ่นะ พอดีคนอื่นเขาเจ้าก็ไปหาบางเทื่อเขาเจ้าก็ไปซอดไปหยังเนาะ ไปบ่อนอื่นยากแต่บ่อนนี้น่ะโอเคสุดอะ แต่ว่าเราก็ ก็อยากไปเนาะเพราะว่า เราตีอยู่นี่โดนแล้วนะมันก็ หลายคลิปแล้วนะ แต่ที่จริงมันตีได้ทุกมื้อเพราะปลามันเข้ามันออกมันบ่ได้คือหมายคลองว่าเราตึกไปแล้วมันสิ หายไปเนาะ เอ้าจั่งใดไผเข้ามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ เซตอุปกรณ์แล้วก็ รอกอ่าอาบูนะกับคันแอร์เกียร์นะ เซตเก่าเซตเดิมเนาะเอ้าไปเบิ่งกันว่าสิมีผลงานบ่เนาะไป นะ ไม่แรกแห้งมานะทุกคน ตี เหยื่อนี่จะเป็นเม่นอย่างแค่ ตะเวนบวมขึ้นเลยเนาะทุกคน เฮ้ย มีตัวดันนะทุกคน ดันแต่บ่เอาเว้ย อืมมีตัวทุกคน โอ้บ่อยู่ หืม มีนะทุกคนปลานะ อืม ตัดบ่ถึกทุกคน อือหือ เห็นตำแหน่งแล้วทุกคน ขอได้ว่ามันกัดบ่ทางนั้น อยู่อยู่ทุกคน มาแล้ว ฮะ ฮะ โอ้ ไข่แน่ นี่ทุกคนแต้มแรกที่มานี่ ตัวนี้กัดเป็นไอ้ เนี่ยลุงแจ็คนะ ไปตีคลองในบ่บ่ไล่เรื่องทุกคนบ้าแล้ววะ นี่ไปตีใส่กับบูซูอยู่ เนาะหมายประจำวันนี้เนาะ นี่ไซส์นี้ประมาณสามขีดนะทุกคนนี่ อ่ะเดี๋ยวขอเก็บปลากันนะเพราะว่าแบตสิเบิดอะเดี๋ยวขอเก็บปลาตีต่อนะ มาตีต่อนะทุกคนเก็บปลาละ อืม ผลงานของตัวนี้นะแจ็คลุงแจ็คเนาะ